เขานะ เสื้อขาว
อะไรนะ
นั่นแหละ หวานพิเศษอร่อย
กับหวานไม่ปกติ เฮ้ยลืมข้าวเหนียว
รักการขอเสือหน่อยสิรักขอเสือหน่อยแบ่งเอ้ยเนื้อการแบ่งลูกไปก่อน
ไม่เอานี้ไม่ใช่
เอาแต่เสื้อซ่อมตัวเองอ่ะ
ไม่กินได้ปะ หมายถึงว่าก็ตักเฉยๆแค่ไม่กินเฉย
บางแสน
คืออะไรครับ
เสือร้องไห้ อ่ะ
แซงกิน เราเคยกินตำถาดแล้ว
โค้กไก่จิ้มโค้ก
สวัสดีครับ
พอมีอาหารมาทุกคนเริ่มเงียบ
ไม่เคยกินเลยแล้ว
บางๆมันเป็นแบบบาง
จ้ะ ได้เลยแอม
สวัสดีทุกคนนะครับ You have a shoot? Yes. รอติดตามนะครับ
ก็เขาไลฟ์สด ต้องแล้วนั้นหนึ่ง เชี่ยแพ้ไก่
พี่ตาไลฟ์อยู่
ออกไม่ต้องหันกล้องมานะ ให้อยู่กันสองคนแล้วแหละ
แล้วก็แพ้
แพ้เลยอ่ะ
แพ้จริงจังเลยอ่ะ
ทำไมน้องเจมเงียบจัง
เจมกิน
กินอยู่
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
เงียบจังเลยอ่ะ
ตำปลาร้าอร่อยมาก
ยังไม่มาเลย
เหมือนลงไปไหว้เนี่ยโอ้โหปลาร้า
ว่ายในไห ไมเทอร์โบโซคิว
เราสั่งไปบ้านต้มตำปลาร้า สั่งไหม
ไม่กินข้าวแต่เช้าแล้ว ลืมอีกแล้วอ่ะ ลืมกินข้าวอีกแล้ว
ตังนั่งตรงกลางไม่ดีเลยอ่ะ
ดี
สั่งใหม่ได้
ลืมสั่งให้รักแมวอ่ะผัดน้ำมันหอยอ่ะ
สั่งแล้วไม่เหรอ
ห้ามยุ
สวัสดีครับ มันล้วน
โอ้ทำอะไรอะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ครับพี่ก้าวกินแต่มันแล้วก็ความดันขึ้น
ก่อนหนึ่ง
ความดันขึ้น
ก่อนเจอกันไลฟ์
ดูน้องเหรอ
เขาก็ไม่คุยอะไรกันหรอ
ของบัว
พวกเธอฉันสนับสนุนเธอแล้วนะ
ใช่เขาไม่ได้สนใจเรา
อุ้ยทำไมฉันคิดเมนูนี้ไม่ได้
สวัสดีครับ
เลยอ่ะ เสียงตื่นเต้นตลอดเวลา ที่ชอบ
ขอบคุณนะ ดีจังเลยอะ คิดไม่ถึงเลยเมนูนี้
นี่อะไรแค่
ดูไลฟ์ด้วยนะดูไลฟ์ด้วย
ขอไปนะ
เอาไปเลยอะไรชิ้น
เอา ได้
พี่แอม สีปากสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ
ทำไมสีปากสวยจังเลย
เชอริสแบน Official นะครับ ไปติดตามกันได้นี่
เข้าไปดูอ่ะ
insert insert insert
อ้าว
อันนี้พี่ก้าวใช้สีอะไรครับ
อันนี้เป็นสี ราสเบอร์รี่นะเอา coral โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สี coral นะครับ สีส้มแบบนี้เลยนี่ ถ้าใครชอบก็สามารถเอามาระบายสีรูปวาดรูปไม่ใช่ไม่ใช่
จะได้หมดไวๆไง
มาแต่มันไม่ ใช้ไม่ถึงถ่ายรูปหรอกเพราะว่าใช้ดีมาก
เขานั่งกินข้าวเฉยๆคนดู1,300เกือบ1,400
ลองสิมึงเต้นให้มันตาย
มา
เต้นแรงเต้นกาคนดู40ดอก
ก็คือ นี่นะครับ เชอริช
คนชอบนะคนต่างชาติเนาะ
สามารถทักเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ
ทักมาสั่งในนี้ด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะส่งไม่ได้ เราต้องเอาลงแบบพวก Lazada Shopee อะไรเงี้ยเขาถึงจะสั่งได้
นี่ซุปหน่อไม้แบบไม่พริก
อ๋อพี่ก้าวชอบกินซุปหน่อไม้
ใช่แต่ต้องเป็นแบบหน่อไม้อ่อน
อันนั้นคือถูกสุดแล้วนะ
อุ้ย เขามีนี่ด้วยอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะข้างหน้า ข้างหน้าอะไรอ่ะ
แค่
มีกุ้งแช่น้ำปลา ซุปหน่อไม้
หน่อไม้ ขอลองหน่อไม้หน่อย
น้ำตกคอหมู
ไม่พริก
ไม่ใส่พริกก่อนทำไมไม่กินเผ็ดหรอ
ชอบกินแบบนี้ แล้วแต่อยาก
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะขอโทษค่ะ
แล้วแต่อยากบางอันก็ชอบเผ็ดนะ แบบบางอันก็ชอบเผ็ด บางอันก็ไม่ชอบเผ็ด
เราดูอาหารเขาผ่านไลฟ์ก็ได้
แล้วก็ดูว่าข้างหน้ามันเป็นอะไร
ข้างหน้ามันเป็นอะไร
เออ เดินผ่านว่ะ
อืม
รับบทนางเดินผ่าน
บทนางเดินผ่าน
วันนี้มี
อุ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรกันอยู่คะ
อุ้ย
ไม่รู้เลย
แล้วก็หนึ่ง ทาลิปให้ดูก่อน ทาลิปให้ดูก่อน
อ่ะฉันก็คือละลานโต
อุ้ยนี่ลิปอะไรอ่ะอ๋อเชอรี่
พี่เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ดีเลยมาม่าทำเลย
อืม
เฮ้ย
มันเหมือน
สวยเนาะ
กินเผ็ดมาแล้วก็แบบตาแดงๆ
แต่ดีเลยนะ
Hi everyone สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เราไม่บอกเลยว่าเรามาทำอะไรกัน
ใช่เราไม่บอกว่าเรามาทำอะไร เราจะไม่บอก
ให้เราติดตาม
พี่เจมส์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะ
แม่เจมส์แม่เจมส์
ใช่วันนี้แบบว่า เราอยู่ด้วยกันเนาะ
ครับผม
อุ้ยเด็กๆดูหิวเนาะ เห็นอะไรเด็กกินแล้วน่าจะ happy จังเลยอ่ะ
ก็วันนี้นะเจมส์ไม่เลี้ยงอะไรเลยทั้งวันเลยใช้งานเลี้ยงทาส
เนี่ยกูเลี้ยงหนู
อ๋อ
เกลียดจังเลยผม
ส่ง
ได้ดูดิ
อ๋อดู หล่อเนาะ
หล่อเนาะ
จริง
แล้วเจมส์มาหล่อ
ใช่พี่ก้าวหล่อ
อืม
รับบทช่วงอวยกันเอง
ตัวกันเอง แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน หล่อไหมคะหล่อไหมคะ หล่อเนาะ
สุดๆครับ
หล่อมากเลย มีคนถามหาพี่บูมบูมด้วย
เพราะว่ารอขนาดนี้เพราะว่า
ทาลิปของเชอริสครับ
เพราะคอลลาเจนด้วยครับ
เสิร์ชจ้า
ไม่ได้
เพราะว่ากินคอลลาเจนทุกวัน
มีคนโป๊มีคนโป๊มีคนโป๊
ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะฮะ
กินคอหมูย่าง คอหมูย่าง ใช่ มันมีคอหมูย่าง
เพราะลิปของเชอริสครับ
โอ้ครับ กินคอหมูย่างกันดีกว่า
อุ้ยขอโทษ
ง่าย
ไม่มันอยู่หน้ากล้องพอดีเลยไง
โอ้
อุ้ยไม่น่าเชื่อว่าหลาย ๆ ชีวิตจะเงียบได้อ่ะ
โอ้ เราพูดกันมาตลอด รู้จักของเขาตำมาทีมันจริงจังมากเลยนะเธอ ปูนอะไรขนาดนั้น
อืม
มันปูนอะไรอุ้ย เมนูนี้ต้องอยู่หน้ากล้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เมนูนี้คือแบบ Welcome to Thailand มากเลยอ่ะ
ชอบอ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
เข้าใจยังเดินเพื่อนกันได้
ใช่จริงเข้าใจ
คนบ้าเหมือนกัน เจมส์ที่อยากซื้อบ้านอยู่แถวบ้านเขาอยู่หมู่บ้านอะไร
ไม่มีที่ลง
หนึ่งรอบใช่ปะ
บ้านฉันหรอ ตามบ้านเราเวอร์
พี่แจ็ค
ค่ะมันไม่ใช่ของพี่
อ๋อเหรอ
ใช่มันไม่ใช่
อ๋อ
Hi
เออ
Hello Hi.
เดี๋ยวกับดูเฉยเลย
I'm watching too.
Who is สังขพัดปู
I don't know. Why you pay me?
This is ข้าวผัดปู for you แจ็คกี้
Thank you.
ว้าวยำเรา
ขอบคุณค่ะ แล้วฉันก็ทำน้ำเขาหก
เลอะใส่กางเกงตัวเองไหม
ไม่เป็นไรจ้า
อ๋อเผ็ด
อ๋ออยู่นี่จ้ะ
เกงก็คือรูปหนึ่ง
เออ
ก็เลยไม่โดน
สั่งมา20 บาท
ก็เลยเลอะขาแทน
แต่นี่เรื่องจริงโดน
ที่ไม่เลอะเพราะว่าพื้นที่กางเกง
ไม่โดนเรา
เดียว
ใช่ ถ้าเราสั่งกันเยอะเนาะ
เออ
ค่ะลองชิม
ไม่สั่งว่าไม่เผ็ด
อะไรอ่ะ
อยากได้ส้มตำ
เอาไปตักก่อนนะ
ครับ
ให้พี่
ก็ได้ครับ
ไม่นิ่งมีความไม่นิ่ง
เงียบกิ๊บเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าหิว
อืม
โอ้ก็เผ็ด
ไม่ได้กินหรอกปูโบตับอ่ะ
ครับ
ไม่ดีแล้ว
พอแล้ว
อ๋อ
พี่สั่งตำถาดมาอีกจานหนึ่งพี่ว่าเพื่อนพี่ไม่น่าได้กินแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่กินกุ้ง
เฮ้ยตำถาดร้านนี้อร่อย
นี่เป็นหอยนางรมนะ
โอ้เผ็ด
เอาป้อมมันนะมา
ยังไงเฮ้ยเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ได้
ขอท่าแบบ
เออ <laughs> ชวนชิม โอ้เจ้า
ไม่จะตอนนี้กับเราได้หรอ
ได้
อยากให้ประชาชนประมาณ
เจมพี่หญิงลี
อีที่มึงอีกแล้วนะ กูกินข้าวอยู่ก็ถ่ายเก่งจริงเลย ตลอดเลยมึงเนี่ย
แม่อย่าวีนตา
เหนื่อยเหลือเกิน
เอาไหม
พี่ขอถ่าย story นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
กินสวยๆแบบประมาณ5 วินาทีเนาะ1 2 3เอาอีโน่ขอโทษค่ะพี่ถ่ายภาพนิ่ง
พี่ตังเอากุ้ง
อัน1 2ไป
อ่า
ดูสิเธอจะมากินข้าวกับใครเผลอๆจะมากินข้าวส้มตำกรุบๆเธอคะ
เผลอๆครับเผลอ
เขากินข้าวกันเขาไลฟ์สดค่ะเขาไลฟ์สดการกินข้าวคนดู 1,400
เนี่ยอยากพานางไปทุกที่อ่ะ
กูเต้นแทบตายคนดู 40คืออะไรงงมาก
เออ
ตำถาด
แจ็คกี้อันนี้หนูสั่งเหรอ
ๆโอ้โห
ดูดีมากตา
อ่ะตา
ดูดีมาก
ตำถาดดี
ขอเขาว่าตำถาดใส่ถ้วย
พี่ก้าวอยู่นี่นะ
แต่ว่าน้ำก็ เผ็ดได้อยู่แหละ
ก้อยคั่วดีก็เอ้ยพี่ก้าวโอ้ย
ได้อยู่
หนังชอบไป
ขอข้าวเหนียวสอง
อืม
เฮ้ย
ใครวันเกิดใคร
เปรี้ยวอ่ะ
อืม
เผ็ด
อร่อยอ่ะ
อะไรอะไร
ก้อยคั่ว
ไหนฮะ
มันเผ็ดเนาะ
เอาอย่างนี้
เราต้องเลือกเมนูที่มันไม่เผ็ดมาก
ฮะเผ็ดจริง โอ้ย
โอ้วาเช้า
มันรู้ปฏิกิริยาเราเหรอ มึงช่วยกูด้วย
อีทเผ็ด
โดราน่าเหรอ
ยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs>
เออ
โอ้
มึง
มันแก๊สแล้ว
โอ้
ไปห้องคอนโดแป๊บหนึ่งได้ปะ
ไหนอะทองหล่อมึงไม่ได้มาด้วยกัน
เอาเออว่ะ
ทำอะไรกันอยู่บ้างครับผมคิดถึงกันบ้างไหม
ตื่นตอนเช้า คิดถึงกันบ้างไหม
ฮะ
โอ้
ฮะ
Thank you
ได้
Pardon.
กลับไปส่งคลิปแกทำหน้าสด
ดีจริงๆเลยจานนี้
พรุ่งนี้มีอะไรบ้างวะ พี่แจมไปไหนต่อไหมคะขา
พี่แอม อย่าแผ่ว
คอนโดคาริ แป๊บหนึ่งได้ปะ ไปให้เห็นหน้า ไม่นาน ชัวร์ กูพาให้มึงไปดูกูอะ ไม่ไปเอ้ยไม่ไปแป๊บนึง แบบไปเฉียดๆบอกว่าไปแป๊บเดียวเพราะมีงานต่อ
พี่สั่งน้ำอะไรนะ โค้กซีโร่
อ่าปกติค่ะ
บัตรเอาเป๊ปซี่
หนูเป็นคนอ้วนหนูกินได้หมดเลย
ใช่ไม่อร่อย
<laughs> ถูก
กูว่ามันเยอะไปเพื่อน
ไม่อร่อยกินได้ไหมกินได้
แล้วไปหรอ ใครกินปูม้ายำ
เฮ้ย วางไว้วางไว้เดี๋ยวไปกิน
วางไว้วางไว้เดี๋ยวผมช่วยกิน
อันนี้ของใคร โอเคน้ำเปล่า
ฉันลองอีทเลย
อันนี้ของพี่ก้าว วางไว้วางไว้ขอลองท้องก่อนเดี๋ยวจะ
เผ็ดอ่ะ
เดินจงกรมแล้ว ตอนนี้ลองท้องอยู่
นี่เห็นนี่แต่ว่าเห็นแบบ
อ่า
ที่มาหาด้วยนะ
ใช่ไม่สั่งต้มสั่งต้ม
เธอ
นี่อันนี้น่ากลัวมาก
มันจะ ที่เรากินแกงออก
เขานัดกัน
อ้าว Happy birthday หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ยังไม่ได้ยกเค้กออกมาเลยเค้กมาใช้
ได้ใครพูดมึงเมื่อกี้
นะเจ
เกือบเรา happy birthday
ใกล้วันเกิดแล้วนะ ใกล้วันเกิดเก้าแล้ว
อยากได้อะไรถามสิถามตาลสิ
พี่แอมใกล้วันเกิดแล้วนะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยเขาไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไลฟ์อยู่
ยังไม่ได้มาเลยก็ถาม ได้
อ่ะล้อเล่น
ทำไม
ครับเลยข้าวเหนียวหมูหัน
ได้
เราก็เป็นคน support เพื่อนเหมือนกันนะเราได้
ใช่
ทุกอย่างเหมือนกันนะ
นี่เป็น
ขอดูแผ่นได้ไหมคะ
ช่วยแบบ
แจ็คกี้ถ้าไปเที่ยวด้วยนี่คงขำตลอดอะ จริงหนูเป็นคนพูดตลก
ไม่หรือว่าทุกคน
บะเด็
นิสัยเหมือนกันหมดเลยนะ
จริงเหรอพี่ว่าเราเป็นทุกคน
เก่งมากเพื่อน ตก
แมงไปไหนอ่ะ พี่แมงไปไหนทำไมพี่แมงเงียบจัง ไม่มีใครพกพี่แมงมาด้วย
แล้วกูมั่นใจว่าผู้หญิงคนไหนที่กูไม่ชอบไม่ได้
มันไม่เผ็ดหรอ
ยังไงต่อล่ะทีเนี้ย เราไม่สั่งอะไรที่มันไม่เผ็ดเลยเหรอ
แจ็คกี้ขอข้าวผัด
อยากกิน
เขา
ยอดฝักแมว
เออ ไม่ได้สั่งใครสั่ง
ผัดผักอะไร
เอาปะ
ครับอ๋อไม่เอาครับเอาไป
ผัด เอาไหม
เอาปะ
บ้านกับแต่ก็แม่ไม่เคยช่วยวันไหนที่แม่มีงานไม่เคยช่วย คนเก่าอ่ะ
อยากกินอะไรบ้าง
อันนี้ไหมครับดีมากเลยอะ
กินแบบว่าบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย
น้องเราอ่ะ มัน
เหมือนเป็นฟิลเตอร์เนาะในเนี้ย
เหมือนใส่ฟิลเตอร์
แบบแก้มแดง
มันฟิลเตอร์อ๋อฟิลเตอร์ที่เป็นกะ
เออเก๋กะแล้วแก้มแดง
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
แดง ตากแดด
ตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจ
ตากแดด
ฟิลเตอร์แหละ
วันนี้ถ่ายกลางแจ้ง
กินส้มตำครับเลยหน้าแดง
ร้อน
ร้อนฮะ วันนี้มีงานวิ่ง กลางสนาม
วิ่งกี่รอบครับ
10ฮะ เมื่อกี้ ถือดำมา
เออถือดำไปเยอะวิ่งไปด้วย
เฮียบอกอย่าถามกูเยอะเผ็ด
เฮ้ยอุตส่าห์ลงให้
แบบแกงจืด เต้าหู้หมูสับเนี่ยโอ้
มีแกงเผ็ดของไหมอ่ะ
เกรงใจจังเลย พี่ป้อมโค้กซีโร่น่ะ อยากได้โค้กซีโร่สักกระป๋องได้ไหมคะ
ชอบอ่ะ
ใจใช่ นี่ใครเอาอ๋อนี่ไงนี่ไงยังครบ
นิติแมนเป็นไงบ้าง ก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับแล้ว สนุกมาก อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม สนุกจริง
ใช่ครับสนุกจริง ซองอะสนุกจริง
เจก็โหดจริง อยากให้ทุกคนรอดูนะครับผม
อ่า แล้วแต่ครับเราสั่งแต่โบกินไม่หมด
ชอบแมว มีกะหล่ำปีผัดน้ำปลา
เออ
ครับ
ที่นั่งเอาอะไร อะไรที่จะไม่เผ็ดไหม ได้ยอดมาลากับ หลังปลาเลย เต้าหู้สาหร่าย พวกเยอะไม่กินไม่หมดพวกเยอะ เอาสองอย่างกัน เอาอะไรลูก เอาอะไรเอา
ผมเข้าตาว่า
จ๋า ครับ
วันไปไหน ละคร
ใช่
หอยนางรม
ผมไปทางนอก
ไม่รู้ตอนไหนไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นประกาศไปทางนอกเหมือนกัน
คือเมื่อกี้อะถ้าปล่อยข้ามก็คือข้ามแล้วอ่ะ เออ
เขาแจ้งว่าไปทางช่องแล้วก็ คนที่อยู่พื้นที่สีแดงให้เรียนออนไลน์ ที่ประกาศเขาว่าเขาแจ้งเลยว่าม.6 และ EP ม.6 มาทั้งระดับ
ฉันเพิ่ง
มาเรียนทั้งระดับมา2 วัน
ไปถ่าย ไอ้นี่ ปาร์ตี้เลี้ยงวันเกิดของบ้าน ที่ร้านในบ้าน
เออเห็นละ
ถ้าเป็นมอื่นอ่ะ 2/2รอบแต่ว่าถ้าเป็นม.6
ข้าวเหนียวก็จะมันเหนียว
กับ EP ม.6 เขาให้ไปทั้งห้อง
ไหม ที่เรา
ติดมือ
ข่าวติดมือเนี่ย
มันอะไรวะลายอ่ะ
โอเคครับ
แล้วก็รูปบ้านของ
บ๊ายบาย
สอบก็สอบเราก็สอบตาม
แล้วยังไงก็
ปกติ
เดี๋ยวจะมีอัปเดตงานเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ทุกคนรอดูรอติดตามนะครับ
ใช่ยกเว้นคนที่อยู่พื้นที่สีแดงอ่ะเขาบอกว่าให้ทำเป็นจดหมายลายลักษณ์อักษรแจ้ง
ครับตอนนี้ เรามีนิกเดแมนเนาะเร็วๆนี้
ใช่ครับแล้วก็ยังมีไลฟ์มีอีเวนต์อะไรต่างๆให้ทุกคน
ใช่
ได้ติดตามกันนะครับยังไง
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับเดือนนี้งานมาเพียบแน่นอน
จะไป
ใช่เดือนนี้เดือนหน้า
เดือนนู้นเดือนนั้นนั่นเดือนต่อไป
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
กินอะไรอ่ะเธอ
แฟนเราอะไรนะกลุ่มเราอ่ะ เด็กเยอะ
เผ็ด